เราแค่ประคองไม่ให้มันหมุนไปชนเขา
โอ้
นี่ครับ
ตั้งง่ายมากเลยนะคะโอ้
โอ้ยประตูโคตรเท่เลยอ่ะ
โอ้ลอยแล้วลอยแล้ว
นู่นอ่ะอุ้ยมันหน้าต่างวงกลมอ่ะเอาไว้ส่องช้าง
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ บ้านเสือพาไปก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็
นี่นะคะ
หน้าต่างบานใหญ่
ยกแล้วนะคะ FC นะคะ
นู่นอ่ะไอ้ประตูอ่ะประตูบานมันเริ่มเลยอ่ะกว้าง
ช็อตเด็ด นี่นะคะ
นะครับ
นี่นะคะ
โอ้จะ
โอ้สวยสวยสว
เอารถยนต์เข้าไปจอดข้างในนั้น
ย มีช่วยจับกันนะคะบ้านนกดาว
สุดหรูประตูอ่ะ
มาเร็วเร็วเร็วช่วยจับ โอ้เปรี้ยว มัน
บ้านสวยมากข้างในกว้างด้วยนะคะ FC นะคะ ข้างในสวยเป็นพิเศษเลยนะคะนี่
นี่คือวัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
นะคะ ข้างในสวย
วิศวกะของเราวัดให้หมดแล้ว
ข้างในสวยมากนะคะ สะอาดตานะคะ
พักหนึ่งนะครับคือเอาตัวบ้านลงมาก่อน
จากข้างหน้าคนหนึ่ง
ไอ้นี่ข้างหน้า
โอ้ไปข้างหน้า
ไปข้างหลัง นี่แหละครับ F4 ชีวิต
นี่นะคะ ยูทูบเบอร์นะมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งทำงานนะคะ
จับชิ้นงานครับช่วยกันนะครับ
นี่นะคะ โอ้ก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ บ้านเขาก็สวยมากนะคะ โอ้ โอ้เปรี้ยว
ตกใจ เด็ดครับพี่น้อง อันนี้เป็นข้าว
ข้างหลังหรือข้างหน้า ฝั่งโน้นใช่ไหมเสือไป อ๋อฝั่งโอ้ฝั่งโอ้
อีก ดันขวามาอีก
นี่นะคะ FC นะคะ
กลางหรือยังกลางกมยัง
พร้อมกันเลยพร้อม
ได้บอทั้งคุณได้บอทั้งหน้าได้บอ
เขาก็ใส่สีเหลืองทุกวันเลย
พร้อม
ตรงนั้นกลางระบอกกลางกมไป
นะคะรอ รับบ้านเขานะคะ
มาได้อีกเรื่องครับ ฝั่งนี้ได้อีก
ทั้งหน้าทั้งหน้าเอาไว้หลายบอทั้งหน้าน่ะ
ไม่เต็มพอดี
ฝั่งหน้าเอาเต็ม
อันนี้น่ะพอเต็มบล็อกไหนทางหลังน่ะ
น่ะ
เอาเลยไหมหรือว่าเอากลาง
ต้องให้ไปทางโน้นเพราะคันนี้มันเลย
มันเลยต้องแทงหลังไปครับแทงหลัง กลางกมยัง ของพี่เสือนะกลางยัง
เอาเลยมาประมาณไหน
ไม่ให้ยึดข้างหน้าให้พอดีเป๊ะเลย
เอาข้างหน้าเอายึดข้างหน้าเลย
กลางกมยังพี่เสือกลางยังกลางกมเงี้ย
มาด้านข้างใช่ไหมกลางถูก
ใช่กลาง โอเคลงเลยครับ
โอเคตรงกลาง
ลงมุมเลย
ถ้ามันไม่ถูกเดี๋ยวเขาค่อยอันนี้ใหม่
ข้างหน้าได้แล้วฝั่งซ้ายได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ฮะ
โอ้
เอาลงก่อน
มือเด้อ
ลงก่อนลงก่อนครับลงดูก่อน
โอ้ เป๊ะสวยมาก
ไม่ใช่ นิดนึงต้องเอาท้ายไปฝั่งนู้นหน่อยนึงครับ
เออ
เพราะว่ามุมนู้นได้แล้วเลยมุมนี้มุมเดียวเสือดันไปเด้อ เดี๋ยวจะมู
บิดไปไหนเสือ ฮะ
มาถึงก็มาเอาชิด
ฮะ
รอชิดจริงๆถูกต้องเลย
อ่ะ
ถ้า
บอกว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
อีก
มาถึงวันนี้
เดี๋ยวหมุน เดี๋ยว
ก็ชิดเป็นคนทำก็ต้องรอชิดสิเออ
ยัง
มาแล้ว
อ้าวหมุนไปยังเสือ
เสือ
โอ้ลง
ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูกันก่อน
ลงเลยลงเลย
ขึ้นไปดูดิขึ้นไปดูดิ
ฮะ
โอเค
โอ้ยพอดีพอดีไหม
พอดี
ครับ
โอเค
มันเหลือเยอะไหม
ซื้อเหล็กมา มาเสริมมันไม่ ก็สวยพอดีพี่เอาแค่นี้แหละ ได้ ได้พี่ได้
ไม่อันนี้ตอนนี้มันหยิบได้ไหม
อ๋อนี่เหรอ
ได้ อันนั้นขยับได้
โอเคเย่ลงมุมเลยครับเรียบร้อย
ไม่
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
เอาเหล็กลอง
เอาเพจลองบ่
ได้
อ๋อต้องเอาเพจลอง
เอาเดี๋ยวแทงมุมอีกหน่อยครับเดี๋ยวเอาเพจลองหน่อยนึงมันแอบ
อ๋อ
ไม่ต้องลงไม่ต้องขึ้นเยอะด้วยครับอะไรแอน
เอาลองทุก
ตรงกลางมีอันเดียวเหรอเสือ
หรือว่าจะลองทุกเสา
ปูนมัน
ผมซื้อมา12 อัน
อุ้ยตรงกลางอยู่คนละมุมเลย ไม่โดนคาน
มันไม่โดนคานตรงนี้นี่ผมถึงได้บอกพี่เสือตั้งแต่
ต้อง
มันขยับไม่ได้เหรอไม่ได้เพราะว่าเขาเทดูเขาไม่ได้เอากันจริงมันต้องเอากระดาษของปูนรองแล้วก็เทมันไม่เกาะมันเกาะกันเลย
แต่เอานี่รองก็ได้ เออเป็นเพจใส่รองไหม
ไม่ได้หรอก
ขยับได้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ลองได้แค่มุมนี้ไม่ลงตรงกลางแม่ลองไปเลยตรงกลางนี่ตรงกลางแผ่นเลย
ระวังมือเด้อ
สองแผ่นแน่นี่เอามาอีกเอามาอีก
วันยกเกิน ตอนมันมากมันกับแผ่นเดียวแล้วนะ
โอ้ตรงนี้ไม่ได้รับตรงนั้นเลยฮะลองเบิ่งก่อน
มันสีแอนกลางไหมบัดนี้
เออทางเราเป็นเงินเฮา
เออ
เป็นเงินเฮาหรอ
ยับเข้าไปอีกยับเข้าไปอีกยับเข้าไปยับเข้าไปเออนั่นแหละ
เดี๋ยวเด้อครับเดี๋ยวเด้อนิ้วผมได้นิ้วผมได้
ไม่ได้ก็คอยบ้างเมืองก่อนแต่มันได้ไม่ได้
เออกระซ้ำแบบว่าเป็นเงินเฮา
ฮะ
ให้เขาวางไปเลย
อุ๊ยขอโทษ
ทีหลังก็ได้พี่ให้พี่เขาวางไปลงไปเลยแล้วให้เรามายัดเข้าอันไหนที่มันไม่ถึงเรามายัดเข้าแล้วเชื่อม
อ่ะเอาลงก่อนครับ
เอาลงเลยครับพี่
ยังไม่เล่นนะ
ไม่มันก็จะมีช่องว่าง
ครับผม
เราต่อเข้าไปได้ปูนข้างล่างมันตอกได้
ลงเลยครับลงเลย
เอออย่างตัวเนี้ยมันห่าง
ลงเลยมันก็จะแล้วขึ้นรถไปใหม่แล้ว
เนี่ยอย่างตัวเนี้ยวางลงก็แนบพอดีเนี่ย
โอ้ยแม่
เห็นปะเนี่ยอย่าง
โอ้ขอโทษ
ก็แนบพอดีอันไหนมันที่มันห่าง
ขอโทษขอโทษ
อย่างตัวนี้ห่างเขาต่อเข้าไปเลยไม่ใช่บ้านเรา
เกี่ยวเด้อ
ไม่ใช่บ้านเรา
โอ้ที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่บ้านเราเขาบอก
ต้องทำแบบหลังแอ่นเหมือนบ้านพี่นา
เรียบร้อยนะ
จะได้มีหมองน้ำไหล
โอ้เดี๋ยวต่อเข้าไป
ต่อเขาได้ต่อเขาได้เขาพี่ก็วางไปเลย
มันก็เชื่อมยึดก็ได้
เออ
กลางเนี่ย
แล้วเรามาเชื่อมเสาใส่ก็ได้